Cooking Battle สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cooking Battle ที่ร่วมกันระหว่าง J Channel แล้วก็ J Sauce yamamori ไม่ระบุเลยว่าจะเป็นมือโปรหรือว่าจะเป็นมือสมัครเล่นนะฮะ มาได้หมด เพราะว่าส่วนผสมของเราเนี่ยนะฮะ fix ไว้เลยว่าต้องมีซอส yamamori มาเป็นส่วนผสมในเมนูอาหารของคุณนะฮะ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับทั้งสองทีมเลยนะฮะเชิญทั้งสองทีมเข้ามาได้เลยเย้ปรบมือหน่อย และโจทย์ของเราในการแข่งขันในครั้งนี้นั่นก็คือซอส yamamori สูตรซีอิ๊วหวานญี่ปุ่นนั่นเองครับผม เอาเลยนะครับตอนนี้น้องแพมฝ่ายน้ำเงินของเราเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็พร้อมแล้วในการเตรียมวัตถุดิบมา แต่ก่อนที่จะทำอาหารเนี่ยนะฮะมีคำถามลองภูมิครับคำถามของเราก็คือน้ำผักชนิดใดเนี่ยมีวิตามิน A มากที่สุดระหว่าง หนึ่ง แครอท สอง น้ำฟักทอง สาม นี่เลยฮะบรอกโคลี อ่าน้องแพมคิดว่า อะไรจ๊ะ
แครอทค่ะ
ก็ ถูกต้องไปเลยฮะ น้ำแครอทเนี่ยนะฮะมีวิตามิน A ชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวครับ ถ้าคั้นสดๆเนี่ยสักสามส่วนสี่เนี่ยมีปริมาณวิตามิน A มากถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิกรัมเลยทีเดียวแหมเก่งมากๆเลยสำหรับน้องแพมนะฮะตั้งชื่อหรือยังว่าเมนูที่เราจะทำเนี่ยคือเมนูอะไรฮะ
กะเพราไข่ฉีก
กะเพราไข่ฉีก พร้อมแล้วก็เริ่มเลยฮะจับเวลาครับทำได้เลยครับ น้องแพมบอกว่าชิวๆแค่นี้ ป๊าบลงไปแล้วครับ ปื้มนั่นไง นี่ฮะโอ้โห สุดยอดเชฟยังไม่ทำแบบนี้เลยนะ ซีอิ๊วหวานญี่ปุ่นของ yamamori นะครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วครับใส่พริกไทยลงไปครับเฮ้ยดูใส่ซอสเข้าไปแล้วหอมขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะลงไปแล้วฮะสำหรับกะเพราแล้วก็ตามไปติดๆเลยนะฮะกับไข่ครับ เอาละครับตอนนี้ตักใส่จานเรียบร้อยน่ารับทานเลยทีเดียว ตอนนี้น้องกีตาร์ก็พร้อมแล้วนะฮะจะมีคำถามถามก่อนอาการนอนกรนสามารถแก้ไขด้วยสมุนไพรชนิดใดใบโหระพาข้อ A นะข้อ B พริกขี้หนูข้อ C สตอ
ใบโหระพาค่ะ
ผิดฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะพริกขี้หนูนะฮะพริกขี้หนูเนี่ยมีสารแคปไซซินนะฮะในพริกเนี่ยช่วยอาการแบบหดเกร็งของกล้ามเนื้อเออหลอดลมทำให้อาการกรนนี้หายไปได้นะครับผมต้องมีบททำโทษนิดนึงนะ มีหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ เบอร์สี่ yamamori สี่เฮ้ย อะไรอ่ะไม่ได้แกล้งคนเลยอ่ะตอบผิดแต่ยังเจอขวดซอส yamamori ช่วยไว้นะฮะก็เลยไม่โดนทำโทษอะไรนะฮะและเมนูที่เตรียมมาวันนี้คือเมนู
หมูผัดหอมค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มเลยฮะเริ่มเลย หั่นหอมรวดเร็วมากครับ ตอนนี้ นี่ ผัดหมูเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ใส่ซีอิ๊วหวานญี่ปุ่นนะฮะของ yamamori เข้าไปเลย มีกลิ่นมากขึ้น ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะป้าบตักใส่จาน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหมูผัดหอมของน้องกีตาร์ ถึงเวลาในการตัดสินแล้วครับผมซึ่งการตัดสินของเรานะฮะก็จะมีคณะกรรมการนะฮะทั้งสามท่านครับผมมาชิมนะฮะแล้วก็ฝ่ายไหนได้ คะแนนมากกว่าก็ชนะไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะฮะทั้งคณะกรรมการทั้งสามท่านว่ามีใครบ้างนะฮะ
ดีเจเป็กครับจาก J Channel
ชื่อกุ้งค่ะ จาก yamamori นะคะ
พานุศักดิ์นะครับ
ตอนนี้คณะกรรมการของเราก็พร้อมที่จะชิมแล้ว ชูป้ายเลยครับ และผู้ชนะคือน้องแพมตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะแล้วนะฮะนั่นก็คือน้องแพมนั่นเองก็รับไปเลยนะฮะ gift set จากเจซอส yamamori ใครทำก็อร่อย สำหรับ Cooking Battle ของเราในวันนี้นะฮะต้องขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับผมแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะฮะนั่นก็คือเจซอส yamamori ใครทำก็อร่อยเจอกันในครั้งหน้ากับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า J Channel กับ Cooking Battle ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอส yamamori.